สวัสดีครับ ดูหนังตะลุง และนั่งลุงนะครับและนั่งลุง อันงามตัวงามกายใช่ว่างาม งามรูปนามเรือนร่าง หรือจะงามเท่าน้ำใจ จะดูวัวดูควายให้ดูที่หาง จะดูหนึ่งนางต้องพินิจถึงนิสัย ว่าจะโศกโศกอะไรที่ในโลก ยังไม่โศกใจหนักเท่ารักสมร ถึงว่าหนักจะหนักอะไรในดินดอน ถึงสิงขอนก็ไม่หนักเท่ารักกัน กราบสวัสดีครับที่รักนักชมหนังตะลุงทุกท่าน กระผมจากน้อยตะลุงเสาเบา คืนนี้จะนำนิยายมาเสนอ กับพ่อแม่พี่น้อง แรกเริ่มเดิมนิยายกันเลยนะครับ ที่นี่นครของเจ้ายักษ์ ที่นี่เขาเรียกกันว่า โกโลโกโสนคร ซึ่งมีจอมยักษ์ไอยลังกา เป็นเจ้าเมือง ส่วนมเหสีของพระองค์ก็ทรงพระนามว่าอิสุรา จอมยักษ์ทั้งสองได้มีลูกสาวแสนสวยหนึ่งนาง หล่อนชื่อว่าองค์หญิงวาว่า อรุณรุ่งวันนี้ จอมยักษ์ทั้งสองทั้งสามทั้งสี่ทั้งห้าจะมีเรื่องอะไรศึกษาหรือก็เลยตามหาความเข้าใจต่อมาที่ก็ต้องจำ จากกระผมศักดิ์น้อย ตะลุงต่อเผาภูมิใจเสนอครับท่าน อาวุธที่คมอยู่ในควักทองในตายิ่งเออว่าแต่จะแจกออกมาทำไร ถึงว่าหลักกะหลักไว้ที่ในใจ อย่าให้ใครรู้เห็นเป็นละไก เราเกิดเป็นนารีไม่ว่าใครหรอกเจ้าเออนารีก็มีกู เราเกิดเป็นนารีนี่ถึงใครก็มีกูแต่ถ้าจะกินอยู่ให้ใจกลอง หลักกับน้องแลไม่ได้ โบราณบอกไว้ว่าปลูกแหลมติดที่กิจลายมีพวกพิษจิตลาย ต้นจนตายไปเลย อยากมีกูดูกองนี้สักทีหนึ่งควรลำพึงอยู่ให้เคย เจ้าเออก็เหมือนใจ การที่เธอจะทอดกายเนี่ยใจใจหรือจะเคยกอดกาย กับใจได้ ทุกจ่าตุงจ่านาหรือจ่าป่าจ่าลายใจที่ง่ายเป็นไหม เจ้านาไหวไหน ทุกใจกลิ่นมันทุกใจกลิ่นใจเพราะมันเล่ากินเยื่อในไล่ต่อไล่สิ้นตัวมั่วไปเลย ว่าทุกใจกลิ่นใจเพราะมันเล่ากินเยื่อในไล่ต่อไล่สิ้นตัว มั่วไปเลย เจียมตัวแต่เจ้าที่กล่าวกล่าวกับหนู ว่าเจียมตัวแต่เจ้าที่กล่าวกล่าวกับหนูเรื่องการจะมีกูไว้แต่กิจ กันสักนิดตาเจ้า ทุกจ่าตุงจ่าลายยิ่งจ่าหน้านี่ใจจัวจ่ามันหลวงโลก ปอกเยื่อใน เทียตัวพวกติงก็ต้องเป็นยิ่งจัวแล้วนี่ เมื่อเทียตัวพวกติงก็ต้องเป็นยิ่งจัว ก็หนุ่ยกิจแต่เจ้าเออว่ายิ่งไม่ปัว ว่ามันจะชั่วทักเท้าเลย ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อถวายบังคมเพคะเสด็จแม่เออโชคดีลูกเอ้ย โชคดีลูกเอ้ย มีความสุขมีความเจริญนะลูกเอ้ย ชื่อคุณแม่ เออกราบถวายบังคมม่อมพ่อม่อมแม่ สวัสดีค่ะเบนตะไลเออสวัสดีเบนตะไลพระเจ้าค่ะ ตามสบาย ลูกสาวกูนี่ยิ่งสวยวันละสวยเกิน และพ่อก็ต้องขอบใจมากนะลูกนะว่าว่าที่ลูกรักษาพรหมจรรย์จนอายุสิบแปดปีแล้วก็ไม่ไปไหนไม่เที่ยวเกกมาเลกเกเร อยู่แต่ในรั้วในวัง ขอบใจมากลูกเอ้ยว่าว่า นี่ก็เป็นหน้าที่ของลูกนี่เพคะเด็จพ่ออืม ขอบใจ พวกเราชาวยักษ์เนี่ย ยักษ์ของเมืองเรามันไม่เหมือนชาวยักษ์อื่นไม่เหมือนชาวยักษ์ทมิฬ ยักษ์เราเป็นยักษ์ที่อยู่ในศีลในธรรม เป็นยักษ์ที่ถือธรรมะของตถาคตคือพระพุทธเจ้า เราจำไว้ว่า เราจะต้องทำดีกันไปเรื่อยๆเราต้องเริ่มจากชาตินี้ เพราะมนุษย์เราหรือว่าชาวยักษ์หรือว่าสัตว์ ทุกสรรพสิ่งเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม เราจะมีความสุขหรือว่าจะมีความทุกข์นั่นก็คือกรรม กรรมมือพระเจ้าค่ะ กรรมไม่ใช่กรรมมือมันคือกรรม เพราะฉะนั้นยักษ์เราจะไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เรากินเจกินผักกินหญ้า แล้วกลากระหม่อมอยากถามมาทำไมเราเป็นยักษ์ตัวเอียดแรงพระเจ้าค่ะ ม่อมปอกับตัวเอียด กล่าวกระหม่อมกับตัวเล็ก เรามันเป็นยักษ์แกลบ แต่เรามีฤทธิ์เดช เพราะเราสามารถห่อเหินเดินอากาศไปไหนก็ได้ เราตัวเล็กก็จริงแต่เราไม่ได้แพ้ยักษ์ใหญ่ ไอ้ที่เราตัวเล็กเพราะว่าไอ้รูปใหญ่มันไม่มีมันมีแต่รูปเล็กกูอยากเอารูปเก่าๆมาเล่น ให้คนก็ดูว่ามึงก็เก่าว่ากูก็เก่าเออเข้าใจไหมไอ้เบนทลายเข้าใจพระเจ้าค่ะอืม แต่ทำไมม่อแม่ตัวใหญ่แรงอ่ะ กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้เปรตนี่มันตัวใหญ่นักหนา กูบอกแล้วว่าถือศีลกินเจแต่มึงไปแดกวัวแดกควายมาเลย อีตุลา ตายโอ่งแล้ว เด็กผีก็บอกไว้เรากินเจ นี่เราก็กินเจมาตั้งหลายปีแล้วไม่ได้กินสัตว์ไรเลย แม้แต่กระต่ายสักตัวแม้แต่แมลงบีสักตัวมันยังไม่ได้กิน กลางคืนนี่เหนื่อย พุ่งรองกรอดกรอดกรอดก็ไม่ยอมกิน แล้วทำไมมึงตัวโตนักล่ะอีดูลา ก็ไม่รู้ดิ ว่าฉันก็ไม่ได้กินวัวกินฝ้ายมานานแล้วกินแต่มาม่ากินแต่ก๋วยเตี๋ยวกินแต่ลูกชิ้นนี่แหละ เออ ไม่ต้องว่างเวิร์แล้ว ดำเนินรอยตามเพียแล้ว ไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตอยู่ในศีลในธรรมกลัวกรรมค่ะ ว่าจะยังกรรมว่าดี มึงไม่ต้องพูดประชดก็ได้ พูดธรรมดาก็ได้ ทีนี้เมืองยักษ์เรานี่เราเป็นพันธมิตรกับมนุษย์ คือเราไปมาหาสู่กับมนุษย์ เราเป็นพันธมิตรกับมนุษย์และเป็นข้าเด็จพ่อใช่ แต่ว่าว่านี่เด็กไม่เคยได้ไปเมืองมนุษย์มาก่อนเลย อยู่แต่เมืองยักษ์อยู่แต่เมืองเราตลอด ดีแล้วลูกเอ้ยแล้วมีผัวทีนี้มึงจะไปไหนก็ได้ ทีนี้ตามกฎมนเทียนมานี่คือเมื่อเธออายุสิบแปดปีลูกสาวพ่อเราจะต้องแต่งงาน ทีนี้การแต่งงานนี่พ่อไม่เน้นว่าลูกสาวพ่อจะได้กับใครเพราะว่า เราเอาคนดีเพื่อมาดูแลลูก เพื่อที่จะได้อยู่กับลูกจนเฒ่าจนแก่ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร เพชรนินจินดาเงินทองเราไม่ต้องการเรามีมากแล้วเรามีเยอะแยะตาเปอูเหลือมมูบองลาอูจุนจุน เราต้องการแต่คนดีที่มาเป็น ลูกเขย ทีนี้ลูกพ่อนี่ มีอะไรหรือยังพร้อมอะไรหรือยังที่จะมีสามี พร้อมที่จะเลือกผู้ชายดีๆหรือยังลูกต้องเลือกคนที่ดีๆลูกรู้แล้วเจ้าคุณพ่อพร้อมแล้ว ลูกมีคำถาม ลูกจะถามผู้ชายทุกคน ไม่ว่าจะเป็นยักษ์หรือมนุษย์ ถ้าผู้ชายคนนั้นตอบคำถามได้ตรงใจลูก ลูกก็จะเลือกคนนั้น เป็นคู่ชีวิตค่ะเด็จพ่อดีมากลูกอีวาว่า เจ้าคุณพ่อ สุดยอด แต่หม่อมฉันสงสัยนี่ครับพระองค์ มึงสงสัยอะไรหรืออิตุรา ว่าทำไมลูกสาวเรามันช่วยเหลือกเกิน และมันช่วยเหมือนนางสาวไทยไอ้ไรพ่อมันก็เป็นยักษ์แม่มันก็เป็นยักษ์หม่อมฉันก็มีเขี้ยวพระองค์ก็มีเขี้ยวทำไมลูกสาวมันถึงช่วยแบบเนี้ย ฮะ ไอ้เบนแต่ไรมึงตกมาแล้วพี่ เอ้ยเรื่องนี้ก็ก็มึงไม่เกี่ยวพระเจ้าค่ะ ฮะ มึงอย่าบอกนะมึงเคยลักลอบไปเมืองมนุษย์ ไปนั่งคาราโอเกะไปได้ก็ได้คาราโอเกะที่เมืองมนุษย์ตั้งไหนไอ้เบนแต่ไร โอ้เรื่องนี้ก็ก็มึงไม่เกี่ยวพระเจ้าค่ะ กูรักมึงคนเดียวนั่นแหละ อีตุลาเออ ถึงมึงจะตัวเหม็นเปรี้ยวยังไง เออ ถึงมึงจะอ้าตรงนั้นของมึงมาสักทีมันเหม็นมาถึงไหนกูก็ยังรักมึง เพราะกูเป็นยักษ์ที่อยู่ในศีลธรรมถึงจักกะแลของมึงจะเหม็นเปรี้ยวสักแค่ไหนแต่กูก็รักมึง จริงนะเพคะเออกูยัดแม่ จริงๆแล้วลูกก็ไม่อยากจะจากอกพ่ออกแม่ การที่ว่าว่าได้อยู่กับเด็กพ่อ ว่าว่าก็มีความสุขแล้ว การที่ว่าว่าได้อยู่กับเด็กแม่ว่าว่าก็มีความสุขแล้ว ไอการที่ ลูกมีความสุขนะพ่อรู้ แต่พ่อแม่ไม่มีวันได้อยู่จนแก่จนเฒ่าไปกับลูกพ่อต้องตายแล้วต้องเสียชีวิตไปก่อนเพราะฉะนั้นลูกจะต้องมีคนดีๆเพื่ออยู่กับลูกเป็นคู่ชีวิต เพคะเด็ดพ่อ พี่เบนทลายคะ พะยะค่ะ ว่าว่าไม่เคยไปเมืองมนุษย์มาก่อน ชาวมนุษย์กับชาวยักษ์นี่ มันแตกต่างกันตรงไหนเลยคะ เหมือนกันเลยพระเจ้าค่ะ คนดีคนชั่วคนเลว มีในเมืองยักษ์ก็มีในเมืองมนุษย์ และบ้านเมืองของเมืองมนุษย์นี่คือหลังเล็กๆถนนหนทางกับไม่ใหญ่ไม่กว้างไม่กว้างแต่ว่า ของเมืองยักษ์นี่บ้านหลังใหญ่วับ ถนนหนทางกว้างๆ อ๋อค่ะ นั่นเลยพระเจ้าค่ะ บอกว่าไม่เคยไปมาก่อนเออเดี๋ยวมึงก็ได้ไป ถ้ามึงไปเลือกผัวมนุษย์มึงก็ได้ไปเมืองมนุษย์ ไม่ต้องห่วง แล้ว เมนทลายเคยไปเมืองมนุษย์มาแล้วเหรอคะ แล้วก็ม่อมเคยไปมาแล้วพระเจ้าค่ะ ไปทำอะไรเลยครับไปวาลาการไล่จริงพระเจ้าค่ะไปหนังกาลาเกะก็เคยไปหนังมาแล้ว อ่านั่นไงนั่นไง มึงมึงมึงแรงมาแล้วไอ้เบนจะได้นะ มึงเคยไปหนังคาราโอเกะมาแล้ววะ อ่าเล่น มึงจะพูดยัดแม่อะไรมึงไปไปเป็นอะไรไปจัดการ มึงไงต้องไปเมืองมนุษย์ พระเจ้ากา เออมึงหุบปากเรื่องไอ้ ไปกิน เออมึงนี่ปากเสียไปไปไปจัดการรีบไปเมืองมนุษย์ เพื่อไปประกาศข่าวให้ชาวมนุษย์ได้รู้ว่า ลูกสาวเราต้องการหาคู่ ใครก็ได้ที่เป็นคนดีและแน่ใจว่าเป็นคนดีให้มาสมัคร เป็นลูกเขยได้ ส่วนเมืองยักษ์นี่อยู่กูเองเดี๋ยวกูจัดการเองส่วนเมืองมนุษย์ให้มึงจัดการเพราะว่ามึงรู้ รู้ซ้ายรู้ขวารู้ต่ำรู้ดำรู้ด่างทุกอย่างในเมืองมนุษย์มึงอยู่บ่อย อ่าก็กระหม่อมจัดการเล่นเป็นตีเรียบร้อยไปจัดการเออรีบจัดการไป ยกเป็นตะไล ว่าเจ้าเอิ้นเดินอากาศ เพื่อประกาศข่าวจากมนุษย์ มึงเป็นอะไรเป็นอะไร แต่ม่อมบอก ไหวควายหมดไปเจ้ากา อะไรมึงหมดนะ ไหวควาย ไหวควายหมดเลยกระหม่อมบินไม่ได้ม่อมบอกก็เบิกจ้ำเลยก่อน เพื่อเติมไหวควายเพื่อได้บิน กูยัดแม่ เงินสดไม่มี มึงเอามอเตอร์ไซค์ไปก่อน โอ้ยเจ๊ดุนจังไปเจ้ากาอยากแก้มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นไรไปเมืองมนุษย์ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อน อาจารย์นั้นไปเจ้ากา โอ้ยอยากแก้มอเตอร์ไซค์ไปเจ้ากาแย่มากเลย เบนตะไลนั่งมอเตอร์ไซค์บิดไปเมืองมนุษย์ เพื่อไปประกาศข่าว เพื่อลูกเจ้าอยาก เราจะก็ปักหน้ากับพวกอยากซี อ๋อแล้วว่าจะจังปัก เฮ้ยอยากซี